ครับให้กับชมรมดนตรีไทยในราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้มาสร้างสีสันให้กับพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณที่ได้มาแสดงนะครับ วันนี้นำศิลปะวัฒนธรรมไทยดนตรีไทยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงนะครับของทีมรากไทยนะครับ ฟ้อนจินตลีลาล่องแม่ปิงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนักดนตรี
ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่หยั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ดำรง มั่นคงเนิน
3นะคะ นี่ นะคะสามารถมารับกันได้นะคะ ต่อไปนะคะโอ้อันนี้เป็นชุดที่แบบว่าสาวๆต้องร้องกรี๊ดแน่ๆเลยค่ะถ้าได้ไปชุดเซรั่มบำรุงผิวนะคะ
ไปพบ
ระบำมาลากัสนะครับ วันนี้ได้พี่น้องทางระบำมาลากัส อินเดีย เบลเยียมนะครับ ทั้งคนไทยที่อยู่เบลเยียมมารำระบำมาลากัสจากอินเดีย ขอเสียงหน่อยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสองสาวไทย สาวแขกสาวไทยจากเบลเยียมนะครับ นี่มารำไกลเลยนะครับวันนี้นะ
โอ เด ตัวกันคักแท้เนาะสลอสแลแท้เดน้องถึกเทโดนแล้วไป อันน้องเป็นผู้สาวหมอลำหาเศร้ากินคำละเต้นบินรำเกต สุดท้ายต้องงานตารินถึงอายตัดสินบ่ควรคู่ใจ งานบุญละไอยังแชทมา สัญญาที่มอบมาลาย เมื่อนี้ให้ไปกอดไผ่พวงสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำพวงสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำ พิเศษวันนี้จัดมา เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ มา เอวมาเอวมาเร็ว เฮ้เฮ้ วันนี้ทองไทยของเรานะคะยินดี นำความสนุกมาให้ตลอดงานเลยนะคะ เฮ้เฮ้เฮ้ สาวหมอลำช้ำหนักละอกหักดังตุ๊บ ดนตรีโจ๊ะโจ๊ะน้ำตาย้อยนะ ต่อไหมคะต่อไหม โอ้ยซัมซุไนท์หรือเปล่าคะ
ทำตัวไหนเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ sorry นะคะ
เป็นอเมริกัน
แต่ ก็สวยเหมือนกัน
ครับ American Tourist นะครับ
คนเหมือนกันค่ะ
American Tourist
ใครจะได้ holiday vacancy นะ
อันนี้ ครับ เดี๋ยวอันนี้มูลค่ากว่า100กว่ายูโรนะครับเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
ลุงคนก่อนลุงคนก่อน
คนก่อนลูกคนก่อนนะ
ลุงคนอย่างนี้ค่ะคน
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เอามือไปลูกเอามือไป
หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
เฮ้ย
เจ้ที่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เราต้องรู้จักการทำบุญนะคะนี่ก็คือการทำบุญเรดี้พอแล้วโอ้ย
เฮ้เฮ้ แต่งงานเถิดน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานขอบคุณครับ หรือน้องต้องการคนนั่งน้ำตาร่วงพุ่มดิบตีสวงพุ่มพวงเธอรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไหลไปเมื่อเดือนเก้าเป็นสุขสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนก็ทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียดีอะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ
สาธุ แขวนครับแขวนเอาผ้าป่าแขวน ค่อยๆปล่อยมือนะครับผ้าป่าจะ ลอยขึ้นสู่ยอดฟ้านะครับถวายเป็นพุทธบูชา สาธุ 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 นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน